มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะทำให้ศิลปินคนหนึ่งครับ สามารถยึดเหนี่ยวเกี่ยวใจ FC แฟนคลับได้เหนียวแน่นขนาดนี้ แน่นอนที่สุดครับ เรื่องราวที่จะพูดกันต่อไปนี้ครับ คงจะหลีกหนีไม่พ้นศิลปินที่ชื่อไรอัลกาจบัณฑิตแน่นอนนะฮะ ตลอดระยะเวลาที่ไรอัลกาจบัณฑิตครับ ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางคำว่าศิลปินนักร้องลูกทุ่งนะฮะ ล่วงเลยเข้ามาปีที่ 5 ไรอัลกาจบัณฑิตครับ พิสูจน์ให้เหล่าบรรดามวล FC แฟนคลับได้เห็นแล้วว่าไรอัลคือศิลปินขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงครับ ด้วยผลงานการันตีมากมายนะครับ ด้วยน้ำสุ้มน้ำเสียง ด้วยกริยามารยาท ด้วยบุคลิกที่มีความโดดเด่นและเป็นกันเองในแบบฉบับของไรอัล ซึ่งนั่นครับทำให้ FC แฟนคลับเข้าง่าย ถึงง่าย ไม่ถือเนื้อถือตัวกับ FC แฟนคลับ นี่คือลิขสิทธิ์ นี่คือจุดขาย นี่คือจุดเด่น ที่ทำให้ไรอัลกาจบัณฑิตมีกำลังใจจาก FC แฟนคลับ คอยสนับสนุนเยอะและก็เหนียวแน่นขนาดนี้นะครับ ปีที่ผ่านมาครับ เราทราบกันดีเลยว่าไรอัลกาจบัณฑิตครับ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว และสร้างความสุขให้กับมวลบรรดา FC แฟนคลับที่ติดตามน้องเนี่ย เยอะมากมายขนาดไหนนะครับ ไรอัลกาจบัณฑิตก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าน้องคือศิลปินขวัญใจมหาชนโดยแท้จริงนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยรางวัลการันตีมากหลากหลายรางวัลนะครับ ที่น้องเองได้คว้านะครับมาครอบครอง และสิ่งที่ FC แฟนคลับมีความสุขไปกับน้อง นั่นก็คือการเห็นพัฒนาการ การเห็นการเจริญเติบโต การเห็นที่ไรอัลประสบผลสำเร็จนะครับ ปีนี้ก็เช่นกันครับ แม่ๆ เริ่มต้นปีด้วยความปังนะครับ กับตารางคิวงานที่แน่นนะครับ นอกเหนือจากตารางคิวงานประจำของน้องแล้วเนี่ยนะครับ คิวงานเพิ่ม คิวงานเสริม คิวงานเติมนะครับ ยังสอดแทรกขึ้นมาเรื่อยๆ และสิ่งที่ทำให้ FC แฟนคลับปลื้มปริ่มใจฟูกันไม่น้อยนั่นก็คือครับ สิ่งที่ไรอัลเองครับ ได้ก้าวขึ้นมานั่งบัลลังก์ครับ เป็นคณะกรรมการผู้ตัดสินในรายการ ไมค์หมดหนี้9มงคลซึ่งเป็นรายการใหม่ นะครับทางช่อง Workpoint นะครับจะว่ารายการใหม่ นะครับ ก็คือรายการ9มงคลไมค์9มงคลนะครับปรับเปลี่ยนจากรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค นะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศ ให้มีความตื่นเต้นให้มีสีสัน ให้มีความสนุกสนาน นะฮะ ยิ่งบวกด้วย ได้ไรอันครับ ซึ่งมีกำลังใจจากแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยผมเชื่อแน่ว่ารายการ ไมค์หมดหนี้9มงคลครับจะเป็นรายการ top อีกหนึ่งรายการของทางช่อง Workpoint เลยทีเดียว นะครับเพราะอะไรครับเพราะแรงสนับสนุนแรงเชียร์แรงใจจาก FC แฟนคลับของน้องนี่เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นครับประเด็นตรงนี้ครับผมเชื่อแน่ว่ารายการนี้พุ่งกระฉูด แน่นอนฮะ นี่คือสิ่งที่ เราจะ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ไรอันกาจบัณฑิตก้าวขึ้นไปอีก1 step 1ระดับ นะฮะ ด้วยความสามารถด้วยน้องเองมีวาทะ ในการพูด นะฮะจึงทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับไว้วางใจได้ขนาดนี้ นะครับ และ สิ่งที่เรา ภูมิใจอีกหนึ่งสิ่ง นะครับนั่นก็คือในเรื่องของน้องไรอันกาจบัณฑิตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย น้องเองก็ กับทางยุ้งค่ายเรคคอร์ดครับ ได้มีโปรเจกต์หรือว่ามีที่ เอาง่ายๆก็คือ ลองปรับเปลี่ยนบุคลิก ในเรื่องของการร้องเพลงดูสินะครับฉีกแนวจากเราเห็นแนวลูกทุ่งแบบลูกทุ่งภาคกลางลูกทุ่งจ๋าๆเนี่ย นะครับโดยไรอันเองอีกฉีกอีกแนวก็คือการที่ ไปแนวเพลงมี ลูกทุ่ง มีหมอลำ ผสมผสานแรป ผสมผสานเซิงเซิง นะครับ เซิงโนบิตะ นะฮะ ร้อง feat ร้องกับแว่นโกะ นี่ก็ยอดวิวไม่ธรรมดาครับล้านกว่าครับ ไหลลื่นเลยทีเดียว นะครับก็เล่นเอา FC แฟนคลับที่ เห็นบุคลิกในแบบลูกทุ่งทางภาคกลาง ได้เห็นอีกมุมมองได้เห็นอีกหนึ่งบทบาท ในแบบสไตล์ วัยรุ่นวัยรุ่น ในแบบของ ผสมผสานดนตรี นะครับ กับเซิงโนบิตะ และสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับจะกำลังจะวกกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ครับ จะเป็นแนวรูปแบบของ แนวเพลงแบบ ภาคกลาง นะครับ โดยอาจารย์โชยฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมฝีมือฉมังในเรื่องของการเล่นกับดนตรีนะครับ ครั้งนี้ครับ จะเป็นแนวเพลงที่แบบว่าเราแม่ๆ สามารถเอาไปโยกเอาไปเต้น ในจังหวะลีลาศกันแบบสนุกสนานได้เลย จะเต้นออกกำลังกาย จะเต้นแบบ happy happy มีความสุขในงานสังสรรค์งานเลี้ยงงานอะไรก็ได้นะครับ นี่คือรอแล้วกันครับ ผมเชื่อแน่ว่า FC Fan Club ไม่ว่าไรอันเองนะจะไปทำอะไร ทุกกิจกรรมแล้วล่ะกำลังใจไม่เคยทอดทิ้งไรอันไปเลยนะครับ คอย support คอยสนับสนุน คอยอยู่เบื้องหลัง คอยอุ้มชู คอยผลักดัน ให้ไรอันก้าวไปสู่หนทาง หรือว่าเป้าหมายคำว่าความสำเร็จเนี่ยนี่แหละครับ ศิลปินคนหนึ่งครับ ใช่ว่าจะเสียงดีร้องเพราะใช่ว่าจะเสียงดีหน้าตาดีรูปหล่อนะครับ ถ้าเกิดว่าขาดกำลังใจดีๆจาก FC Fan Club นะฮะที่คอย support ผมเชื่อแน่ว่า คงจะประสบผลสำเร็จไม่ได้นะฮะแต่นี่ครับโชคดีครับ ทุกก้าวย่างของไรอันกาจบัณฑิตครับ มี FC Fan Club คอยประคับประคองมี FC Fan Club คอยเดินอยู่เคียงข้างนะฮะเรื่องราวต่างๆนะครับ ไม่สามารถที่จะทำอะไรไรอันได้ ไม่สามารถที่จะบั่นทอนนะครับการพัฒนาตัวของไรอันลงเลยแม้แต่น้อย เพราะได้กำลังใจที่เข้มแข็งนะครับ เพราะได้ผนังทองแดงกำแพงเหล็กจาก FC Fan Club เฝ้ารัก เฝ้าสนับสนุนอยู่ตลอดนะฮะแม่เรื่องราวครับเริ่มต้นปีมานะครับ กับคอนเสิร์ตกับตำแหน่งที่ไรอันได้รับ ผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งปีนะครับ 2569 ผมเชื่อแน่ว่านะฮะตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงปลายปี 2569 ยืนยันการันตีเลยครับว่า ปีนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งปีทองของไรอันแน่นอนนะเอาละครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากแม่แม่ FC Fan Club ของน้องไรอันทุกคนทุกท่านครับที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปและรับชมกัน มีความคิดเห็นอย่างไรครับ สามารถทักทายเม้นพูดคุยใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ